Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามีเกมมารีวิวกันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับก็ ไม่พูดว่ารีวิวดีกว่าเล่นว่า Handle Gameplay แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนะครับ Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะ Red Dead หรือว่า Red Dead Redemption นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch นะนี่มันเป็นภาคแรกนะท่านผู้ชมนะเป็นภาคแรกนะครับไม่ได้เป็นภาค2นะภาค 2 ยังรันไม่ไหวนะครับขนาด PC พวกนี้ก็ยังหนักอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะก็เราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับผมซื้อมาราคาถ้าตัวแผ่นนะผมซื้อมาราคาประมาณ 1,800นะท่านผู้ชมนะกดโค้ดลดมาได้นะท่านผู้ชมนะส่วนเจ้าตัวเครื่องนี่ก็ตอนนี้ลดราคากันอยู่ใน Lazada ประมาณ 4,990 บาทนะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปส่วนมือ2อยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ ก็เราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะเครื่องที่เล่นเกมพกพาตัวนี้เป็นขนาดกระทัดรัดนะครับขนาดแค่ 5 นิ้วเองนะท่านผู้ชมนะหน้าจอนะ5 นิ้ว 5.5 นิ้วนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวมิติตัวเครื่องจะใหญ่ประมาณ 13 Pro Max นะฮะท่านผู้ชมนะก็ยาวกว่า 13 Pro Max นิดหน่อยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย 3,500 มิลลิแอมนะ อยู่ได้นานสูงสุดถึงนะครับ อยู่ได้นานสูงสุดถึง 5 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัว แบตเตอรี่ตัวเครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคนะเล่นได้นะครับชิวๆมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ วู้ฮู้ไปลุยกันเลยดีกว่าเย้ นี่ดูนะท่านผู้ชมนะเกมนี้มันรันได้ประมาณ 30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะประมาณ 30 เฟรมนะครับนี่ผมขออภัยด้วยนะถ้ามันมือมันสกปรกอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไปซ่อมบ้านมานะกาวมันติดมือกาว PU นะครับ นะมากาว PU ซิลิโคนอะไรพวกนี้มันติดมือนะครับไปโอเค นี่อันนี้เราก็อยู่ในฉาก กลางวันนะท่านผู้ชมนะฉากกลางวันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะคุณดูนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเกมนี้ แป๊บนึงผมขอขยับ มุมกล้องนิดหน่อย โอเคขยับมาตรงนี้แล้วกันเนาะคุณดูนะมันจะได้ดูง่ายๆมาไปกันเลยฮะ พอรอพอรอ I'm ordering girl hello hello I'm ordering girl เดี๋ยวขยับกล้องอันนี้อุ้ยไม่ตรงสักที สิ่ง ไป let's go มันให้ไปทำ quest นะเขียวๆตรงนู้นนะครับ มีรันได้มานะประมาณ 30 เฟรมนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะ 30 เฟรมนะครับ ไปวิ่งไปก่อนครับ สีเขียวๆ quest ตรงนี้ stamina ผมหมดแล้ว เข้าไปข้างในก่อนนะฮะ จะเข้ามาทำไมวะตอนแรกเราก็ออกเราเพิ่งจะเดินออกไปแล้วนี่ ลองกระโดดโอเค reload กระสุนก่อน good เก็บปืนตัวไหนวะอ๋อโอเคกด R นะกด L นะครับใช้เป็นหมัดเปล่าโอเคนี้ เฟสให้ทำอะไรเนาะที่นี่เนาะ ดูก่อนดิ Office Achievement อันนี้ ไม่ใช่ Journal Challenge น่าจะทำไปหมดแล้วนะคนดูอันนี้ ไปที่จุด B เนี่ยเมื่อกี้มันบอกให้เราไปจุด B หรือเปล่า อ๋อมาที่จุด B
Ah, Mr. Marston.
อ๋อมิสเตอร์มาชันมาตันเป็นไงบ้าง
I'm well. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. You can take the reins.
เอาโอเค
It wouldn't do for a terrifying bounty hunter
นี่เรากำลังคุยอยู่นะคุยงานอยู่นะท่านผู้ชมนะ skip เลยแล้วกัน
Take the reins, Mr. Marston.
เราต้องพาโบนนี่นะครับไปนะ get นี่เห็นไหมคลิกขึ้นมาแล้ว get on the wagon with Bonnie นะผู้ชมนะ ไปเราต้องเป็นคนขับม้านะครับ
If you don't mind, I'd really like to get moving.
วันนี้ฉันจะได้ไปหรือเปล่านะฉันคิดว่า ขึ้นตรงนี้สินะโอเค
What exactly are you waiting for?
ไม่ต้องคิดอะไรมากขับไปเลย
Considering you were almost buzzard food a couple days ago.
ออกไปแล้วออกตัวไปแล้วคนดู
So do tell me,
ไอ้พวกหมาป่านี่อีกแล้วเหรอวะเนี่ย
risked your life since we last
แม่งเข้ามาแดกไก่บ้านกูอีกแล้วแป๊บนึง
Well, that put that down.
I wouldn't bet on it.
Oh, there's always hope, Mr.
ลิงเลยเข้ามาแดกไก่บ้านกูนักไอ้สัส อ้าว quest fail เลยห้ามยิงเหรอเอ้า เฮ้ยห้ามยิงนะครับคนดูเมื่อกี้นี้
Come on.
ลืมไปว่า <laughs> เราต้องอยู่ในกฎไอ้เกมนี่ว่าเล่นเกมนี่โอ้บางอย่างก็ต้อง ทำตามมันนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะว่าบูลลี่อ๋อบูลลี่ก็ค่ายเดียวกันนี่หว่า ของกับ Rockstar นะบูลลี่เนี่ย รู้สึกว่า Rockstar เขาจะถนัดทำเกมแนวนี้ครับท่านผู้ชมนะ
I think it's kind of funny I found you dying on the side of the road and now you're driving me into town.
L คืออะไรวะ
You have a strange sense of humor.
I don't know if this wagon can handle driving cross country like this.
โอเค กด B นะครับเพื่อแบบ ให้ม้าวิ่งไวขึ้นนะ
Well, you must admit, it's an unusual start to a friendship.
โอเคแล้วก็ควบม้าไปนะครับ กด R นี่คือนั่นนะท่านผู้ชมนะ
Please,
R นี่คือ
you're being funny.
เบรก
Listen,
อันนี้มันน่าจะเกิดจาก
is your business.
หลังสงครามกลางเมืองของอเมริกานะท่านผู้ชมนะ ที่
And I don't think you're a bad man.
ซีกเหนือกับซีกใต้เนี่ยตีกันนะท่านผู้ชมนะ เพื่อที่จะยึดครองกัน เพราะว่ามันมีพวกฝรั่งเศสกับอังกฤษมายึดครองก่อนหน้านั้นเนาะ เมื่อกี้ที่เป็นธงอเมริกาแสดงว่าหลังจากนั้นแหละ หลังจากที่สงครามกลางเมืองจบไปแล้วนะครับ
Appreciate your concern for us lesser mortals, Mr. MacFarlane.
ในยุคเท็กซัสนะตอนนี้
If there was any other way out, I'd take it. I Can assure you of that.
ไปไป เว้ย
How do you do, sir?
How do you sir? คนสัญจรเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปตามทางฮะ
You never did tell me where you live.
I have a small holding up in Great Plains.
นายไม่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย ไม่นะผมอาศัยอยู่อีกที่หนึ่ง
And I'm the Queen of England. And at what point during your day of hunting down outlaws do you find time to raise chickens?
ฉันมาจาก ควีนที่ อังกฤษ
Only been at it 3 years or so. I guess I'm kind of new to it.
แต่คนอังกฤษมาอยู่เยอะนะ
You're telling me.
สมัยก่อนนะครับ
So who's looking after this farm of yours right now?
เพราะว่าอเมริกา ตอนนั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นระหว่างอังกฤษ
He's not No,
กับฝรั่งเศสนะ
just an old dog who's as lazy as a lizard on a hot day. Kind of fella laboring under the delusion that age brings wisdom.
Sounds like the perfect person to leave in charge of your entire livelihood.
โอเค นี่เราต้องควบม้าไปนะครับ frame rate มันจะได้ประมาณนี้นะครับ 30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ
I'd be getting out there if I
ก็ถือว่า โอเคนะ ถ้าใครเล่นค่าเวลานะครับ
You, miss.
อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าใจเนื้อเรื่องอะไรเยอะก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แค่เคยเล่นมันก็โอเคแล้วนะครับ เฮ้ยแต่โอเคเลยผมว่าแบบเล่นใช้งานได้ดีนะสำหรับเกมนี้นะ
How well do you know New Austin?
I don't. We talked
แล้วเล่นบนตัว OLED นี่จอจะแบบสีสันคมชัดสดใสกว่านี้นะ
Me and the folks I used to work with. Yeah, New Austin. The last real outlaw country, where the old ways still hold true.
ไปเพื่อน
Do a man wrong, he'll shoot you for it.
เฮ้ยคนมันขี่ม้าอะไรกันเต็มเลยแถวนี้
Well, he still may shoot you for it, but at least you have an idea of what's right and what's wrong there.
ต้องกด B ค้างมาด้วยนะคุณดู
Mr. Marston, what dreadful novel did you get that romanticized drivel out of?
ไม่ งั้นม้ามันจะค่อยๆนั่นลง นะ
Days are long gone.
ถ้ากด B ย้ำๆนี่คือเร่งม้านะครับ
According to Pa, those days were just people shooting each other because they lost at cards.
เอ อ
We'll be lucky if our ranch survives another 5 years.
ช้าลง หน่อย
Businessmen are the new cowboys.
ต้องเลี้ยวนี่เหรอ อ๋อ โทษโทษโทษ เอาแม่ม้าถอยหลังได้ เออ คนที่ เอาโทษโทษพี่ ไปชนเขาล่ม <laughs> นี่เรามาที่เมืองนะท่านผู้ชมนะ
So this is Manhattan it is not, but it does okay for
นี่มันนั่นเลยดู เนี่ยเดินมาอย่างที่พระเอกเราชื่อมิสเตอร์มาตินมาตันนะ
Medicine.
นั่นตรงนั้นหมอ
First one's on me.
Thank you, miss. I'll pay you back.
ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวฉันจะจ่ายนาย
Sure you shall.
ทีหลัง
Doc's a good fellow.
ใช่แล้วนายต้องได้จ่ายฉันแน่นอน แต่ว่าเก็บเงินไว้จ่ายหมอแล้วก็รักษาชีวิต นายดีกว่า
Meet me in front of the general store when you're done.
ต้องไปหาหมอนะครับ มันมีเราโดนยิงมานะ Go to doctor office ไปที่ออฟฟิศของหมอ Talk to the doctor doctor ในที่นี้หมายแปลว่าหมอนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ จ่ายเขาบางอย่างโอเคมาซื้ออ้าวมาหาหมอนี่มาซื้อยานะนี่อันนี้แทนเหรอ medic เฮ้ยนี่ฟรี โอเค แม่งมันเป็นยาเฉยๆนี่มึงให้อะไรมาซื้ออะไรวะเนี่ย ดูซิเราใช้ไอเทมยังไงวะ อ๋อนี่ไงไอเทมอยู่นี่ เฮ้ย มันยิงกันเหรอคนดู แม่งบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆเลยว่ะแถวนี้
Well, thanks for driving me.
เป็นไง ล่ะ
It's nice to be able to enjoy you for once.
ดีขึ้น ไหม
And a little company never hurts now and again.
มาซื้อยา เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้อันนั้นเลยนะครับเราเอาเหมือนเราเอาแบบพวกผลผลิตทางการเกษตรมาส่งเมืองนะครับท่านผู้ชมนะ เย้ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite เล่นกับเจ้าตัวเกม Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคนะคนดูไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่และน่าเกลียดนะครับมาเล่นได้ประมาณ30 เฟรมนะหลายคนบอกพี่มันภาคเก่าแล้วนะเอามารีวิวทำไมมันเพิ่งจะเข้ามาไงบน Nintendo Switch นะคนดูนะก็เลยได้มีโอกาสได้ซื้อมานะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่เป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชอบเล่นบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch อยู่แล้วก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวแผ่นเกมตัวนี้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมนะส่วนเจ้าตัวเครื่องนะท่านผู้ชมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้นะครับมือ2อยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะครับมือ 1 จะอยู่ที่ราคาประมาณ 6,000 ถึง 7,000 แต่ว่าตอนนี้มือ 1 ใน Lazada เนี่ยเขาขายเพียงแค่ 4,990 บาทนะท่านผู้ชมนะกดคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปคำบรรยายใต้คลิปได้เลยนะครับอันนี้ผมวางไว้ให้แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะหาเครื่องมือ 1 แล้วก็ประกันศูนย์ดีๆมาใช้งานนะครับก็แนะนำเลยนะครับอยู่ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า